สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมช่องป๋าชายแมคโครซิ่งนะครับวันนี้ผมก็จะมาให้ดูนะคะวิธีการตักทรายในบ่อนะว่าตัดยังไงนะคะว่าเป็นยังไงเนาะโอเคเนาะคลิปนี้ก็เอาง่ายมาตักทรายในบ่อให้ดูแล้วกันนะคะว่าตัดยังไงเป็นยังไงนะครับก็พร้อมกันแล้วไปดูกันเลยดีกว่านะครับไป
Okay.
โอเคนะครับตอนนี้ก็มาดูตักทรายนะครับใส่รถดำก่อนนะครับผมเนาะพอดีลูกค้าเข้ามานะครับก็เลยตักทรายก่อนละกันเนาะเดี๋ยวค่อยไปดูล้วงบ่อนะครับนี่ตักแรกครับ เป็นหกล้อนะครับ ตักใส่ไปก่อน โอเคนะครับหนึ่งตักแล้วนะเดี๋ยวอันนี้อันนี้ก็ตักที่สองนะครับ เดี๋ยวเราตักทรายให้ลูกค้าเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับวิธีการล้วงบ่อทรายเนาะ แบบว่าล้วงบ่อทรายก็คือแบบว่าเอาทรายที่แบบ ทรายใหม่ๆที่อยู่ในบ่อไงแบบมันเปียกอยู่อย่างเงี้ยเราก็จะมาตักกองนะครับผม นี่อันนี้สองตักแล้วเนาะ สามตัก ใส่หน้าหน้าไปเลย แล้วก็ปักให้สวยๆด้วยนะครับ นี่ โอเคพร้อมกันแล้วนะครับได้ถึงเวลาที่เรา ไปดูนะครับวิธีการล้วงบ่อทรายแล้วนะครับผม นี่บ่อนี้เลยครับเราจะล้วงตอนนี้ก็ทรายก็ยังไม่ค่อยมีนะเพิ่งดูดนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ กล้องมาอาจจะสั่นหน่อยนะครับเพราะว่าผมเดินแมคโครเนาะ นี่ นะครับเดินเข้ามาใกล้ๆบ่อเลยก็แล้วขอบบ่อเลยแต่ก็อย่าใกล้เกินไปได้ยังไงท้องนะ
Oh no!
โอเคนะครับเราก็จะมาล้วงลงไปเลยนะฮะแล้วว่าอาร์มนี่ต้องอยู่ประมาณนี้เนาะหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับนี่ล้วงลงไปเลยแล้วก็กดนิดๆดึงหน่อยๆดึงดึงขึ้นนะครับแล้วก็กดลงด้วยนะเราแบบให้ทรายมันเต็มนะเต็มระบบอ่ะเออ นี่ครับตักไปอย่างนี้เลยแล้วก็นี่ครับเอามากองไว้นี่ได้ละนี่คือหนึ่งตักนะครับ หมุน เอาล้วงต่อ นี่ครับ ดึงดึงขึ้นแล้วนะครับอย่าขืนเยอะเดี๋ยวสายระเบิดต้มนะ
Oh no!
นี่ ตักยาวๆไปนะครับ นี่เวลาหมุนนี่อาร์มนี่ต้องอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดมากกว่านี้หงายท้องแน่ๆนะ ครับล้วงลงไป ถ้าเกิดถามว่าเวลาที่เราล้วงบ่อลงไปอย่างเงี้ยเวลาสลับบุ้งกี่หลุดนี่เราจะรู้ไหมไม่รู้ครับเพราะว่ามันปิดอยู่นะ เราล้วงลงไปในน้ำเข้าใจปะ เราก็ต้องดูนะสายตาต้องดูดีๆนะครับผม
Okay.
นี่เวลาเราล้วงลงไปเนี่ยเนี่ยนะนะเนี่ยเห็นปะเราก็เราก็จะไม่เห็นบุ้งกี่ละเนี่ยเพราะว่าบุ้งกี่นะมันจมอยู่กับน้ำว่าไหมไม่ว่าเราเห็นปะล่ะนั่นน่ะ นี่ครับเวลาล้วงลงไปได้เห็นปะเวลาทรายมันเต็มบุ้งกี่นะมันจะเบาครับมันรู้สึกแบบเบาๆนั่นแหละแปลว่ามันเต็มตอนนี้เต็มแล้วครับเพราะว่ามันเบาเห็นไหมมันจะเบา เพราะว่าทรายมันไหลออกข้างๆได้มันก็เลยดูแบบเบาๆหน่อยนะครับเวลาที่มันยังไม่เต็มมันก็จะหนักๆหน่อยเพราะว่ามันกำลังกดทรายแล้วก็ขุดทรายขึ้นมานั่นเองมันก็เลยดูแบบหนักๆนะครับ ก็ตักให้มันกองใหญ่ๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนนะครับอยากให้ ผมเนี่ยมาทำคลิปแนวแมคโครนะคะว่าให้ผมทำอะไรแมคโครหรือว่าจะให้มาสอนอะไรแมคโครก็เม้นบอกกันได้เนาะผมก็จะมาทำให้เรื่อยๆนะครับผมทำแบบทีละคลิปทีละหน่อยเนาะ วันละนิดวันละหน่อยนะครับก็ทำไป ทำทำไปนะคะเผื่อแบบว่าคนที่เขายังไม่รู้เขาอาจจะอาจจะรู้นะคะถ้าเกิดมาดูคลิปผมนะ นี่ครับ ล้วงใน บ่อครับผมล้วงทรายในบ่อครับ สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ตามมาจาก TikTok นะหรือว่าตามมาจากเพจนะครับเพจป๋าชายแมคโครซิ่งเนาะ TikTok ป๋าชายแมคโครซิ่งก็เม้นบอกกันได้ตามเช่นเคยนะคะเพราะว่าจะได้รู้ว่าตามมาจากไหนบ้างหรือว่ามาจากไหนนะคะหรือว่าเจอคลิปแล้วก็เข้ามาดูก็ได้นะครับไม่ว่ากันเนาะถ้าเกิดใจดีก็กดไลค์กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดแบบว่าคลิปต่อไปว่าผมจะทำอะไรกับแมคโครบ้างผมจะมาสอนอะไรบ้างนะจะได้แบบว่า จะได้แบบมีความรู้นิดหน่อยนะคะแบบวันไหนเราไปขับแมคโครใหม่ๆนะเฮ้ยเราไม่รู้เว้ยเราต้องทำยังไงบางคนนะคะอันนี้บางคนแบบว่าไปขับแมคโครใหม่ๆเนี่ยล้วงทรายในบ่อไม่เป็นอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดมาดูคลิปผมเนี่ยอาจจะเป็นก็ได้นะคะผมวันนี้ผมก็จะมาสอนให้รายละเอียดไปเลยให้แบบดูคลิปนี้แล้วขุดทรายในบ่อเป็นเลยแล้วกันนะคะผมนะโอเคมาเรามาเริ่มกันเลยขั้นตอนแรกนะครับอยู่ประมาณนี้แล้วก็ล้วงลงไปครับผมประมาณนี้นะล้วงลงไปแล้วก็จิ้มเข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ขุดนะครับแล้วก็บุ้งกี่ต้องยืดตรงไว้ก่อนนะอะไรนี่แบบแล้วก็ตัดครับขุดเห็นไหมพออาร์มตรงปั๊บบุ้งกี่ก็งอนเข้ามาบอกก็คือตักขึ้นมานั่นเองเห็นไหม อ่า เดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะคะ control หน้าเนาะ ก็คือแบบว่าอ่าเอากล้องหน้าด้วยกล้องหลังด้วยนะคะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็กล้องหน้านะครับผมมันก็ control มันก็จะบังคับอย่างนี้นะครับเวลาที่เราล้วงบ่อนะครับผม อันนี้คือฝั่งซ้ายนะครับซึ่งเป็นฝั่งซ้ายก็จะมีหน้าที่นะครับผม arm นะคะ arm กับบุ้งกี่นะครับผม นี่ครับเวลาเราล้วงบ่อนะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือวิธีการบังคับ control นะครับเป็นแมคโครรุ่นนะครับ KOBELCO SK สองร้อยนะครับ รุ่นโกเบนะ นี่ครับมันก็ขับกันอย่างนี้เนาะ นี่ แบบนี้เลยครับผม โอเคเรามาดูกล้องหน้ากันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกล้องหลังกันต่อนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกตักหนึ่งแล้วกันนะครับนี่ครับอันนี้คือกำลังหมุนอยู่เนาะหมุนอย่างนี้นะครับแล้วก็ล้วงลงไปนี่คือล้วงลงไปอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ดึงขึ้นอยู่นะครับดึงขึ้นแล้วก็ต้องยก arm นะครับดึง arm เข้ามาในตัวเราด้วยนะครับนี่แล้วก็ดึงค้างมาเลยแล้วก็หมุนแล้วก็โยกๆให้หน่อยนะครับ ตอนนี้ครับหมุนมาตอนนี้หมุนอันนี้เทนะครับเทก็ต้องเอา arm ยืดออกไปด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกล้องหน้ากันต่อเลยดีกว่าครับไป โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาตักทรายในบ่อให้ดูนะครับคลิปหน้านะครับผมถ้าอยากดูอะไรหรือว่าผมจะมาลงคลิปอะไรนะครับผม ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับจะได้รู้ว่าผมจะมาทำคลิปอะไรนะว่า คลิปหน้าเดี๋ยวผมว่าจะมาทำคลิป ทำคลิปสอนนู่นสอนนี่นะครับสอนไปเรื่อยๆนะอยากให้คนที่มาดูคลิปผมเนี่ย ให้รู้นะคะว่าแมคโครนะต้องดูแลยังไงบ้างว่ามีอะไรบ้างจุดเด่นเขามีอะไรบ้างนะคะผมแบบคลิปหน้าเนี่ย ผมจะมาให้ดูนะคะ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาตักทรายในบ่อแบบนี้ให้ดูนะคะผมเพื่อให้รู้ว่าเวลาเราตักทรายในบ่อเนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรอย่างที่เราคิดเลยนะครับผมถ้าใจเรารักนะครับแมคโครมันก็ขับไปง่าย ๆ เลย ขับเป็นอย่างเดียวอ่านงานไม่ออกอันนี้ก็ไม่ได้อีกนะครับผมนะเราต้องอ่านงานให้ออกด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมป๋าชายแมคโครซิ่งนะครับผมผมก็ขอตัวไปก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนที่มาดูด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดผมทำอะไรผิดพลาดไปตรงไหนก็บอกกันได้นะครับผมผมก็ ทำงานไปด้วยนะครับ ก็ถ่ายคลิปไปให้ดูด้วยนะก็คือ อยากให้รู้ว่าแต่ละวันเนี่ยผมทำอะไรบ้างนะครับ ซึ่งผมจะเล่าให้ฟังเลยนะครับ ผมในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ผมขอตัวป๋าชายแมคโครซิ่งขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย